โอเคก็กราบสวัสดีทุกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาอยู่ในช่องของน้องภูมิไดโนเสาร์กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ ว้าว วันนี้น้องภูมิไดโนเสาร์จะมา ลงคลิปก่อนที่จะไปปีใหม่นะครับผม เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวปีใหม่กับครอบครัวนะครับผม วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยววันก็จะวันที่หนึ่งก็คือปีใหม่แล้วนะ วันนี้ผมเลยมาเล่น Jurassic World The Game นะครับผม นี่ วันนี้ นะครับ ผมจะมาทำ mission แล้วก็ไปตีแพ็คด้วยนะครับ นี่ รับซองก่อน นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้อัดหน้าจอนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันอัดหน้าจอยังไง เพื่อนๆก็คอมเมนต์เอาบอกมาได้นะครับผม อันนี้เขาเขาร้องคาราโอเกะกันนะครับผม อืม เขาร้องกันนะครับ ฉลองปีใหม่ผมก็ร้องนะครับ ร้องไปสิบกว่าเพลงแล้ว แต่ว่าข้างบ้านผมนี่มันร้องไม่หยุดเลยนะ ร้องไปยี่สิบกว่าเพลงอ่ะ เออ แต่ว่าตอนนี้เขาหยุดแล้วนะครับผม เขาหยุดแล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวก็ไปตีแพ็กกันนะครับผม เดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน เพื่อที่จะเอาไปสู้ได้นะครับ นี่ผมเสียเหรียญไปหลายหลายล้านแล้วนะเนี่ย หลายล้านแล้วนะเนี่ย เงินนะครับผม มันเป็นเหรียญมันเป็นเงินนะ ไหนมีแพ็คอะไรเข้ามาบ้าง อุ้ย แพ็ค แต่แพ็คนี้ผมไม่ไหวนะ แพ็คที่ห้ามตายสักตัวเนี่ย แล้วต้องใช้แต่กินพืชเนี่ยผมไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวละครที่ผมมีก่อน อย่างตัวนี้นะครับ ตัวละครตัวนี้ผมมีตัวเดียวนะครับ อะไรเนี่ย โพฮาโคดอน โพฮาโคดอนนะครับผม ผมมีตัวเดียวนะ ผมมีเพียงตัวเดียวเองเนี่ย แล้วอันนี้ เพิ่งได้มาใหม่ เพิ่งได้มา <coughs> ล่าสุดเอง คอนคอเวเนเตอร์ครับผม Legendary นะครับผม การ์ดระดับ Legendary อันนี้ก็อัลโลซอรัสนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ เพราะว่าผมไปเล่นล่วงหน้าก่อนนะครับ อืม อัลโลซอรัสระดับ rare อันนี้ก็ไดโลโฟซอรัส ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกดิโลโฟซอรัสหรือดิโลโฟซอรัสนะครับ นี่ก็พาราซอโรโรฟัสนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็ได้มาเมื่อกี้เองนะครับผม ตัวอะไรเนี่ย นูดาชูคัตนะฮะ นูดาชูคัต นะครับผม แล้วก็ กดตัวเอง อันนี้ละ อะไรเนี่ย ลาบารินโทร ดอนไทเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่านไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก อันนี้ก็นาชูโทเซราทอปนะครับ อืม ตัวนี้นะ นะครับ เป็นตัวกินพืชนะครับ โอเค อันนี้ไทเซราทอปนะครับผม ความจริงผม level max แล้วนะ แต่ว่าผมเอาไปแลกของในเรือนะครับผม ไม่เชื่อดูนี่ นี่นะ นี่มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม นี่ แต่ผมเอาไปแลกของบนเรือนะครับผม รู้ไหมผมเอาไปแลกกับตัวอะไร เดี๋ยว ตัวนั้น เออ ผมแลกกับไอตัวนี้ครับ นี่ โคลาชูคัตนะครับ อืม ผมไปแลกกับเจ้านี่มานะครับ แล้วก็มี โช โชอะไรเดี๋ยว พี ชื่ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก อันนี้ยูท่าแรปเตอร์นะครับผม ยูท่าแรปเตอร์ ส่วนตัวนี้อะไร อี อิริเตเตอร์เหรอ อิริเตเตอร์เหรอ ไม่รู้อะนะครับ เฮ้ยเขาแพ้ร้องเพลงแพ้ทางกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูของบนเรือหน่อย ทำไมมันมีสัญญาณแลกกับคาโน ไม่คุ้มครับผม เอา common ไปแลกกับ rare เนี่ยนะ แล้ว common แม่งต้องใช้ระดับดีๆด้วย แม่งผมไม่ไหวนะครับผม ลิมโนเช็ด นี่ ผมมีสามตัวล่างละ แต่ร่างที่สี่ผมยังทำอะไรไม่ได้เลย ผมต้องผสมอีก ต้องอัพเวล อันนี้ก็แรปเตอร์นะครับผม เวโลซีแรปเตอร์นะฮะ อันนี้ก็อารันควานะครับผม อารันควา เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะเล่นตัวอะไรบ้าง แต่ตัวสุดท้ายนี้ผมขอแนะนำตัวไหนดี ที่เหลือก็ไม่เหลือแล้ว ไม่ต้องนะ เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปดูในเกมดีกว่านะครับ โอเค วันนี้มีแพ็คอาหารด้วยนะครับผม ฟู้ด นี่ก็มีแพ็คตัวนี้นะครับผมแพ็คระดับแรนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมเล่นตัวนี้ก่อน เอ่อ ตัวแรกผมว่าผมต้องเอาตัวที่ชนะธาตุไปนะครับผม อืม อ่ะ ไป ไหวครับผม ไหวฮะ ไม่ไหวก็ต้องไหว อืม เดี๋ยวเริ่มแรกก็ชาร์จไว้นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะโจมตีเราไหม โอ๊ตอุ้ยตีสองเลยเหรอ ตีมาสองเลยเหรอ เออมันต้องป้องกันเผื่อไว้ เผื่อไว้กรณีฉุกเฉินนะครับผม ผมเอายูท่าแรปเตอร์มาเล่นนะครับ โอ้ยโจมตีมาสองตบโจมตีกระแทกหรือ จะเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับผม ก็ ตบมันกลับไปดีไหม ตบมันกลับไปแล้วก็เก็บชาร์จไว้หนึ่งนะครับผม บับบับเรียบร้อยไปตัวแรก ตัวแรกเรียบร้อยไปนะครับผม โอ้ โอ้โหโจมตีมาสอง บับเรียบร้อย มา เจ้าลิมเชสมาแล้ว เดี๋ยวเราชาร์จไว้สี่นะครับผมเพราะว่าเราจะชาร์จไว้ให้ถึงเจ็ดนะครับผม ผมขยายให้มันใหญ่เลย โอ้โหโจมตีผมมาสี่เหรออุ้ยเกือบตาย เกือบลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้ว เกือบลงไปนอนกองกับรากมะม่วงแล้วไปนอนคุยกับ รากมะม่วงเจ้ามาจนกา และ เจ้าคอยาวมาแล้วครับ ไม่รู้มันจะโจมตีผมไหม โอ้โจมตีมาโอ้โห ทีเดียวก็นอนแล้ว นอนคุยกับรากมะม่วงแน่ เอาละ ไอให้ตัวมีหนามหวดครับ ปับ บับ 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 เรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผมวู้ฮู้ ก็สวยงามไปนะครับ แบบ โอ้ย มาขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน เอามาขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องจัดการหน่อยไหม อันนี้ต้องแทงไว้ ธาตุนี้ใช้อะไรดี อืม เอานกก็ได้ ไอสองตัวนี้ไปแทงครับผมบอกเลยเอาไปแทง โอ้ด่านแรกมันก็จะโจมตีหรือตบแล้วเหรอมันตบแล้วเหรอไม่ มันไม่ตบแต่เราชาร์จไว้สองเผื่อกลัวมันชาร์จเอา นี่คิดผิดมาเหรอเนี่ย โอ้ยแล้วตบสองโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะหลับคาเท้ามันเลย หลับคาเท้า โอ้ยถ้ามันโจมตีตบสามก็ตายนะโอ้โห โอ้โหนอนเรียงตัวเลยโอ้ย มามันต้องมาละ ไอ้เจ้านก จะลบตบไปสักเท่าไหร่ดีเนี่ย สอง อืม ตบสอง ไปนอน กองกับพื้น ไปนอนกองกับพื้น ตบตายเรียงตัว นอนเรียงตัวแน่ เองอะ แต่มันน่าจะเปลี่ยนตัวว่าแล้ว มันไม่เรียงตัวซะด้วย สาม โจมตีไหม มันไม่ตบเลย สะกิดทีหนึ่ง นอนกลิ้ง โอ้โห มัน มัน มันป้องกันสามอะ ถ้ามันไม่กันนี่มันโดน เออถ้ามันไม่กันมันก็ไม่ตายอยู่ดีดีกว่า มันน่าจะกันสองชาร์จสองนะ เพราะว่าปกติผมก็ เล่นแบบเนี้ย กันไว้หกนะ บอกเลยกันไว้ครับผม กันไว้ดีกว่าแก้ เอามันไม่กันสองชาร์จสอง โอ้โห โอ้ยคิดผิดอีกแล้ว ไอ้ตัวนั้นล่ะมันจะตบตายไหม มันน่าจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับผม ต้องป้องกันไว้หน่อย แล้วไปนอน กองกับพื้น นอนไปอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ล่ะ ไม่เหลือแน่ เอ็งไม่เหลือ เอ็ง มดกัดหรือเปล่าลูกพ่อ ไปนอนซะ เบิบปับ ปับเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบที่สองครับผมว้าว สวยงามนะฮะ โอ้โห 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 ได้ G W นะฮะ แล้วต้องมาเล่นระดับนี้ นี่ คอนคอเวเนเตอร์ แล้วก็ผมมีเร็กซี่ด้วย แล้วบังคับให้ใช้ธาตุเนื้อแบบเนี้ย มันจะไหวหรือเปล่าเพื่อน มันจะไหวหรือเปล่า เพื่อน ถามจริง ถามจริงเถอะ ไหวปะ อืม ไหวไหมเนี่ย แต่ละตัวเนาะ แต่ damage มันไม่รุนแรงอะ หรือว่าเอายังไงวะ อืม ถ้าไอ้นี่เข้าไปก็บวก ปั๊บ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  ผมว่าตัวแรกมันต้องแข็งแกร่งละ ตัวที่สองก็ต้องแข็งแกร่ง ตัวที่สามก็ต้องแข็งแกร่ง มา อืม ช่างมันเถอะไป จัดครับผม อย่าคิดเยอะ คิดเยอะก็เท่านั้นนะครับผม ด่านแรกเราต้องป้องกันไว้ เผื่อมัน ถ้าชาร์จก็เท่านั้นแหละแล้วมันตบด้วยหนึ่งแบบนี้ไม่รู้ว่ามันทำด้วย อะไร แล้วแล้วมันชาร์จออกมันไม่ชาร์จนะฮะ มันไม่ได้ชาร์จไว้ ตบสองไหมตบหนึ่งโอ้โหโอ้โห เก็บชาร์จได้ต่อ อืมอันโลยังเก็บชาร์จได้ต่อ อันโลสายแทงนะเอ้า มันชาร์จถึงสี่แล้ว ตบด้วยสี่เลยโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เก็บชาร์จไว้แล้วค่อยมาตบเองรวดเลย ตบสี่ไหมตบสี่ครับผมโอ้โอเคตามแผน โอเคแผนเราได้แล้ว หนึ่งสองสาม สี่ เองก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วง ปับเรียบร้อยไปนอนคุยกับรากมะม่วง ผมว่ามันต้องเอาขนาดนี้ไหมโอ้ ไม่เอา โอ้ยตบสี่โอ้โห โอ้โห ทีเดียวสองทีก็นอนแล้ว เพื่อนสองทีก็นอนแล้วไหม โอ้ ร้อยเจ็ดสิบ อืมต้องโจมตีไปสักสามแล้วไอ้นั่นมันก็ เท่านั้น พุ่งเข้ามาก็เท่านั้นแหละ นี่เก็บไปก่อน ยูริเตเตอร์ไม่รู้ว่าชื่อมันถูกไหม โอ้ สามไอ้สี่มา ไม่รู้ว่ามันเก็บไว้ชาร์จหรือมันเก็บไว้ป้องกันนะ แต่จะใส่หมดแม็กเลย โอ้โหมันไหวไหมเนี่ยถึงไหม damage ถึงไหม โอเคถึงครับผม โอเค โอเคก็จบไปในรอบแรกนะครับผมโอ้โห สวยงามนะฮะ อันนั้นชาร์จสามแล้วอะ แพ็คนั้นก็ต้องสู้อีก อืม อันตัวแรกนี่ก็โหดโหดเอาเรื่องแล้วนะ ตัวแรกนี่โหดเอาเรื่องแล้วนะ แบบนี้น่าจะไหวไปจัดครับผม ต้องจัดแล้ว ป้องกันหนึ่งก็เท่านั้นแหละนะฮะ ป้องกันหนึ่งก็เท่านั้นโอเค ตบหนึ่งก็นอนแล้วแต่ มันตบสองมันเลือกที่จะตบสอง นะฮะ มันเลือกเอง นะเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็จัดการโอ้โหไม่ ต้อง ต้องชาร์จ เดี๋ยวเราต้องชาร์จนะครับผม นี่ชาร์จไว้ แล้วสามเนี่ยมันจะตบไหม ตบสามโอ้โห โอเคตามแผนนะฮะ เดี๋ยวเราจะหาใช้จังหวะตบมัน สองทีหลับคาเท้า หลับคาเท้า ไปนอน คุยกับรากมะม่วง ไอ้คาโนทอรัส ผมเรียกมันเจ้าคาโน่นะ ผมเรียกมันเจ้าคาโน่ สี่มา ขอสี่ได้สี่ โอ้โห ขอสี่ได้สองนะครับ มันป้องกันหรือเปล่าเนี่ย อืม ต้องป้องกันตัวท้ายอีก ไม่รู้มันจะมาไม้ไหนด้วย โอ้โห ป้องกันแค่หนึ่ง โอ้ย มันเก็บชาร์จ แต่มันก็ตบผมไม่ตายหรอก มันก็เอาไม่ตายอยู่ดีนะฮะ ไม่รู้มันตายไหม แบบนี้ มันต้องใส่ให้หมด ใส่ให้หมด ไม่รู้มันจะกันห้าไหม โอเค มันไม่กันห้าครับ โอเค เรียบร้อย โอเค จบไปในรอบที่สองครับผม ว้าว ว้าว ว้าวไปเลยครับผม ว้าวเลย โอ้ย รอบที่สามนี่ อืม มันต้อง จัดการแล้ว ไอ้สามตัวนี้มันต้อง อืม โอ้ ตบสองทีก็ตาย งั้นขอป้องกันไว้ก่อนนะครับผม เผื่อกรณีฉุกเฉินนะฮะ เผื่อกรณีฉุกเฉิน โอ้โห เราไม่ตบแบบนี้ ป้องกัน อุ้ยมันชาร์จหนึ่ง แต่มันก็ตบไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก แค่ร้อยเดียวเอง แค่ร้อยเดียวเอง ไม่ ตายหรอกเว้ย ไม่ตายหรอกเว้ย ต้านไว้ก่อนดิโล เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวที่เหลือพ่อจัดการเอง เออ เออนะ เออนะ หนึ่ง สอง สาม ตบมันสาม ไปนอน กล้าตบฉันใช่ไหม ไปนอน คุยกับร่างมะม่วง โอ้ เจ้า จิกแกนโนโตซอรัส ผมเรียกมันกีก้านะครับ กีก้า โอ้โห กีก้าตบสอง กีก้าตบตาย เออ damage เราเกิน เกินเลือดมันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ตบมัน เอามันป้องกันหนึ่ง เอาบล็อก มันบล็อกได้อีก โอ้ยังบล็อกได้อีก แล้วตบด้วยห้า มันจะตายไหมเนี่ย ตายเปล่า ลุ้นกัน โอ้โหเล็กซี่ เออยังไม่ได้ตบอะไรเลย มา ไอ้เจ้าคอนคอมเมนเตอร์มาแล้ว อืมทำอะไรเองข้าไม่ได้หรอกพอตบเองหนึ่งทีเองก็นอน คุยกับรากมะม่วง โอ้ยเหมือนกระป๋อกกล้วยเข้าปากครับ กระป๋อกกล้วยเข้าปาก โอ้ยโจมตีแค่สามเองเหรอ เองก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วงซะไอ้เจ้าแรปเตอร์ ปุ๊บบ้างนี่ท่าไม้ตายนะครับผมปั๊บปั๊บเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบที่สามครับผมวู้ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหได้ตัวเดิม ตัวเดิมตัวเมื่อกี้ที่เพิ่งได้มาอีก สี่แล้วอันนั้นได้สี่ แต่อันนี้ไม่ไหวนะโอ้ยได้ mission complete โอ้ย level up อีก เพื่อนผมนะครับผมชื่อไตนะ เพื่อนสนิทผมเอง บอกว่าเขาเล่นถึงเลเวลห้าสิบแล้ว ผมผมอยาก ผมอยากรู้ว่าเลเวลห้าสิบมันจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจสักแค่ไหนนะครับผม ไหน สี่ สี่แล้ว มาโอ้ยสู้กับคาโนแรปเตอร์ ง่ายๆแค่แป๊บหนึ่งก็เสร็จ แป๊บเดียวเอง แต่ว่ามันก็ ผมผมจะไม่ดูถูกมันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูถูกมันนะขอใช้คำว่ายังไม่ได้ดูถูกมันนะ เพราะว่าผมจะเอาธาตุพืชไปตบมัน ผมจะเอาธาตุพืชไปตบมันในเดี้ยงเองนะครับผม ผมจะเอาธาตุพืชเนี่ยไปตบเอกอีกคาโนแรปเตอร์นะครับผมคาโนแรปเตอร์มาแล้ว เอ้ยแต่ damage มันจะถึงห้าร้อยไหมเนี่ย ถ้าไม่ถึงห้าร้อยนี่ขายหน้าเลยนะ ขายหน้าเลยนะ ถ้า damage มันไม่ถึงห้าร้อยอ่ะ โอ้แล้วโอ้แล้วไม่ตกตีอะไรทั้งสิ้น งั้นก็ชาร์จไว้ให้ตัวข้างหลังตบ ว่าธาตุไดโนเสาร์ธาตุน้ำมันก็เออมันก็ดูง่ายไปนะครับผมมันก็จะดูง่ายไปไง โอ้ อะไรวะ มีสี่ตกแค่หนึ่ง อะไรวะ อะไรของมัน โอ้ยมันมันเน้นกันสามเลยเหรอ ตบมาสี่มาตบมาโอ้ยไม่ตบ ว่าต้องจัดแล้วแหละไปพูดพร่ำทำเพลงครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ มาลุ้นกันว่า damage มันจะถึงไหม โอ้ยไม่ถึง ถ้ามันไม่กันนะ โดนแล้วโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยขายนะ ขายหน้าเขาเลยครับผมโอ้ยลูกพ่อพ่อขอโทษ เอ้ยต้องทำยังไงเนี่ย ไปเอาคอนคอมเบเนเตอร์แค่ตัวเดียวนี่แหละไป อ่ะตบสั่งสอนมัน ทีเดียวก็โอ้ยอุ้ยไม่เดี้ยงว่ะ ทีเดียวยังไม่เดี้ยง ตบทีนึงยังไม่เดี้ยง โอ้ยต้องตบ โอ้ยมันตกสอง โอ้โอ้โห คอนคอมเบเนเตอร์ก็ เลือดลดเหมือนกันนะเว้ยตบไปสองทีปักเรียบร้อย โอเคก็จบไปครับผม ไม่ คอนคอมเบเนเตอร์นี่เขาโหดจริงๆนะฮะ อันนี้สามสี่แล้วสี่แล้ว อันนี้ให้เดอะสไปโน mission เขาให้ทำยังไงเนี่ย level up เหรอ ได้ทำได้ จะบอกว่าเขาทำได้ ถ้าจะ level up อะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เขาให้ซื้อที่ดิน เขาให้ซื้อที่ดินนะครับผม อืมบอกไว้ก่อนเลยให้อาหารไดโนเสาร์นะฮะ เออ อืมทำอะไรดีเนี่ย ปั๊บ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  เก็บเนื้อไปนะครับผมมันต้องเก็บเนื้อไปนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องส่งท้ายด้วยการเปิดซองโฆษณาเว้ย โอเคนะครับผมมันเปิดซองแล้วนะฮะโอ้โห ไม่ได้เลยเยอะเลย ไม่ได้เลยเยอะนะครับผมโอ้วันนี้ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาเล่นให้น้องๆสนุกกันนะครับถ้าใครก็ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ให้น้องภูมิไดโนเสาร์เล่นเกมต่อไปได้ดีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะครับ